วันนี้มีสาวบุกเข้ามาถึงในบ้านเลย แต่เจ้าบ้านไม่รู้หายไปไหน รู้สึกว่าน้องจะมีแผลตรงท้อง เพราะว่าเห็นมีรอยตัดขนช่วงบริเวณท้องกว้างมากเลย เลยมีความรู้สึกว่า จะเป็นแผลแล้วติดเชื้อไหม จะติดต่อกันไหม เออเราก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าไม่ใช่แมวบ้านเรา ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรมาหรือเปล่า มาดูซิว่าเจ้าบ้านต้อนรับสาวแบบไหน ยังไม่เห็นเจ้าบ้านเลย ไม่รู้เจ้าบ้านไปไหน เห็นบอกว่าวันนี้จะไปช่วยแม่ปลูกผัก สงสัยจะอยู่ที่สวนผักแน่นอน ไปชมกันค่ะ อาบแดด คนก็อาบ ก็ตินก็ตินก็ตินสนไหมดอกไม้นะกินได้ไหมกินได้ไหมก็ตินมาจอบดูผู้สาว ผู้สาวอาบแดดกินเข้าไป กินเข้าไปเยอะๆ กินเข้าไปแล้วก็ไปอ้วกในบ้าน